ผมลงแผ่นนะครับ ทั้งหมด สาม แผ่นนะครับ ตัว Naruto เวอร์ชันนี้นะครับ เป็นภาคที่ทางเว็บนอกเขาแก้ไขนะ ผมมาแก้ไขเพิ่มเติมก็คือปลดล็อกตัวละครให้เลยนะครับ แต่ว่าร่าง แปลงตั้งแต่เริ่มไม่ได้ปลดล็อกนะครับ อันนั้นต้องไปเก็บเอาจาก save เอานะครับ ผมปลดล็อกตัวละครหลักให้เลยนะ แล้วก็ทางคุณเลือกแบบมีโหมด จี เอส เอ็ม นะครับ จะอธิบายโหมด จี เอส เอ็ม หน่อย แล้วก็วิธีการใช้นะครับ ตัวโปรแกรม จี เอส เอ็ม เพิ่มแค่ความคมชัดให้ พี ทู ได้อีกนิดเท่านั้นนะครับ แต่ไม่สามารถทำให้ พี ทู มีความคมชัดเหมือนพวก พี สาม พี สี่ หรือ Full เอช ดี สมัยนี้ที่มีความละเอียดถึง หนึ่งพันแปดสิบ นะทำไม่ได้นะครับ เพราะ พี ทู มีความละเอียดแค่ สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ สูงสุด โปรแกรมตัวนี้ จี เอส เอ็ม ตัวนี้เพิ่มความคมชัด สี่ร้อยแปดสิบ ให้คมชัดอีกนิดนะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้ครับทีวีจอเล็กแบบผมแบบนี้ ยี่สิบเอ็ด นิ้วอ่ะ จริงๆแล้วมันก็เล่นเกม พี ทู ภาพก็ไม่ได้แตกอะไรเล่นได้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าจอทีวี สามสิบสอง นิ้ว สี่สิบ นิ้วขึ้นไป อาจจะดูเห็นว่ามันแตก ตัวนี้ก็เพิ่มความคมชัดอีกนิดเท่านั้นนะครับ อย่างที่บอกแต่ไม่ได้ทำให้เป็นแบบพวก พี สาม พี สี่ ทำไม่ได้นะครับ ดังนั้นเหมาะกับจอทีวีจอใหญ่นะ ส่วนพอเราเพิ่มความคมชัดแล้วเนี่ยขอบจอมันอาจจะถูกบีบเข้ามานะครับ ด้วยโปรแกรมเขาบีบ ปรับไม่ได้ที่ตัวเครื่อง พี ทู หรือตัวโปรแกรม ปรับได้อย่างเดียวที่ทีวี ต้องไปปรับขยายที่ทีวีเองนะครับ ถ้าทีวีมีโหมดให้ปรับขยายนะครับ แล้วก็ตัวอุปกรณ์ต่อสายสัญญาณภาพนะครับ ถ้าเล่นเกมปกติเล่นได้เลยนะครับ จะสาย เอ วี อุปกรณ์แบบไหนต่อเข้าทีวีเล่นได้หมดเลย แต่ถ้าเราจะใช้โหมด จี เอส เอ็ม ต้องใช้ สอง อย่างนี้นะครับ ก็คือ พี เอช ทู to เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แบบนี้นะ ตามที่แจ้งไว้นะครับในในหน้าขายนะ หรือสาย component ห้าหัวเขียวน้ำเงินแดงขาวแดงนะครับ ส่วนสาย เอ วี แบบนี้เหลืองขาวแดงไม่มีผลนะครับ เพราะอันนี้ส่งภาพแค่ สองร้อยสี่สิบ ภาพแตกนะครับ ใช้กับโปรแกรมตัวนี้ไม่ได้นะครับ ดังนั้นที่คุณเห็นอยู่กับจอทีวีผมอ่ะ ผมใช้ตัว พี เอช ทู to เอช ดี เอ็ม ไอ พวกสาย component อยู่นะ อ่ะ โอเคนะครับ และอย่างที่เห็นคือ สิบหกต่อเก้า สี่ต่อสาม ต่างกันยังไง สอง อันนี้ก็คือเวอร์ชันเดียวกันแก้ไขปลดล็อกตัวละครเหมือนกันนะครับ แก้เหมือนกันหมด ต่างกันที่จอครับ สิบหกต่อเก้า ก็คือจอยาว widescreen แบบนี้นะครับ สี่ต่อสาม ก็คือจอสี่เหลี่ยมพวกจอแก้วนั่นแหละครับ จอยุคเก่า หรือแผ่นทั่วไปที่ขายของ พี ทู ก็คือ สี่ต่อสาม นั่นแหละ แต่พอเราเอา สี่ต่อสาม มาเล่นกับจอยาวแบบนี้ภาพมันจะดูอ้วนและขยายออก ออกดูอ้วน อ่าไม่สังเกตก็เล่นได้ปกติครับ แต่จริงๆมันอ้วนไม่สมส่วนนะครับ ดังนั้นถ้าเลือกให้มันสมจอภาพตัวละครมันก็จะสมส่วนเท่านั้นเอง แต่จะเลือกแบบไหนกับจอแบบนั้นก็ได้ครับ ไม่ได้มีผลกับตัวเกม แค่ภาพมันขยายหรือไม่ขยายเท่านั้นนะครับ อ่ะ นั้นเรามาเริ่มการลงโปรแกรม จี เอส เอ็ม เริ่มมาทางขวาเลยครับ แล้วกดปุ่มกากบาท ให้ใส่ mem save พี ทู ด้วยนะครับ เพราะเราต้องลงโปรแกรมนะครับ ลงโปรแกรมลงครั้งเดียวครับ นอกจากคุณไปลบออก แต่เวลาใช้งานจะเข้ามาใช้ทีไรต้องเข้าโปรแกรมก่อนทุกครั้งนะครับ มันไม่ได้ฝังอยู่กับเครื่องนะครับ วิธีการลงโปรแกรมจะอยู่ด้านหลังนะครับ จะมีสองหน้านะ ภาพผมเบลอจัง อ่ะจะมีสองหน้านะครับ เปิดได้อีกหน้าหนึ่งนะครับ ถ้ายังไม่เคยลงโปรแกรมของผมจากแผ่นอื่นเกมอื่นนะครับ มันจะขึ้นหน้านี้ให้เราลงก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดมีโปรแกรมอยู่แล้ว มันจะไม่เข้าหน้านี้นะครับ มันจะเป็นเข้าหน้าเล่นเกมตั้งค่าแล้วก็หน้าเลือกเล่นเกมไปเลยนะครับอ่ะอันนี้ก็คือเมมตัวนี้ยังไม่เคยลงโปรแกรมนะครับ เมื่ออยู่ที่หน้านี้แล้วให้กดวงกลมครับ เลื่อนสีแดงมาที่ ซี ดี เอฟ เอส นะครับ แล้วก็กดวงกลม ให้หาคำว่า จี เอส เอ็ม หนึ่ง กับ สอง ครับ นี่ครับ หนึ่ง กับ สอง เลื่อนสีแดงมาที่ จี เอส เอ็ม หนึ่ง ก่อนเลยนะครับ เมื่อมาที่ จี เอส เอ็ม หนึ่ง แล้วให้กดกากบาทนะครับ แล้วจุดจะขึ้นข้างหน้า จี เอส เอ็ม หนึ่ง สีแดงจะลงแถวต่อไปคือ จี เอส เอ็ม สอง ให้กดกากบาทอีกครั้งหนึ่งจุดก็จะขึ้นข้างหน้า ตอนนี้มีจุดขึ้นข้างหน้าที่ จี เอส เอ็ม หนึ่ง กับ จี เอส เอ็ม สอง แล้วนะครับ ให้กด อาร์ หนึ่ง ครับ ลูกศรชี้ที่ Copy ให้กดวงกลมได้เลย แล้วจุดสีเขียวจะขึ้น จุดสีเขียวขึ้นแล้วให้กดสามเหลี่ยมถอยหลังกลับหนึ่งครั้งครับ เลื่อนสีแดงมาที่ เอ็ม ซี ศูนย์ ครับ อ่าแล้วกดวงกลม โอเค ผมจะอธิบายพื้นที่ในการลงหน่อยนะครับ พื้นที่ในการลงโปรแกรม จี เอส เอ็ม ใช้พื้นที่ สองร้อย เค บี หนึ่งพัน เค บี เท่ากับ หนึ่ง เอ็ม บี ผมมี ห้าจุดหก เอ็ม บี เท่ากับผมมี ห้าพันหกร้อย เค บี ดังนั้นพื้นที่ผมมีถึง ห้าพันหกร้อย เค บี พอลงในการลงโปรแกรมนะครับ เพราะโปรแกรมใช้พื้นที่แค่ สองร้อย เค บี กรณีพื้นที่ของคุณมีไม่ถึง สองร้อย เค บี นะครับ ให้ไปลบเซฟเกมอื่นของ พี ทู ของคุณที่มีอยู่ออกนะครับ ไม่งั้นมันจะลงโปรแกรมไม่ได้นะครับ เมื่อพื้นที่พออยู่แล้ว จุดสีเขียวขึ้นแบบนี้ให้กด อาร์ หนึ่ง ครับ ลูกศรชี้อยู่ที่แถวที่ สาม เลื่อนมาแถวที่ ห้า ครับ พี เอช ยู Paste นะครับ แล้วก็กดวงกลม จะมีหน้าต่างเล็กๆขึ้นมาครับ รอหน้าต่างนี้หายไปเราจะได้มา สองโฟลเดอร์นะครับคำเตือน อย่าเอา mem boot มาใช้นะครับ จริงๆผมต้องเตือนตั้งแต่ต้นนะ แต่ผมชอบลืม <laughs> อย่าเอา mem boot ที่คุณเล่นผ่านแฟลชไดรฟ์หรือฮาร์ดดิสก์มาลงโปรแกรมตัว จี เอส เอ็ม นะครับทำไมถึงห้ามลง เพราะมันจะมีโฟลเดอร์ออกมานะครับสองตัวนี้ boot กับ จี เอส เอ็ม ซี เอฟ จี นะครับ ตัวโปรแกรม boot นี่แหละครับ เดี๋ยวมันอาจจะไปทับกับโปรแกรมที่คุณ boot mem boot ของคุณไปเล่นผ่านฮาร์ดดิสก์แฟลชไดรฟ์นั่นแหละครับ ถ้าไปทับกันเดี๋ยว mem boot คุณจะบูตไม่ได้เท่านั้นเอง ก็เลยอย่าเอาตัว mem boot มาลงโปรแกรมนะครับอ่ะเมื่อเราลงสำเร็จแล้วมันจะมีคำว่าโฟลเดอร์ boot บี ดับเบิลยู โอ ที boot กับโฟลเดอร์ จี เอส เอ็ม ซี เอฟ จี นะครับสองอันนี้ที่เราต้องการใช้นะครับอ่ะขั้นตอนการลงเป็นอันเสร็จ ต่อไปเป็นวิธีการใช้งานครับ การใช้งานไม่ยากครับ แค่กดเข้าไปแค่นั้นเองนะครับ ไม่ต้องไปตั้งค่าอะไร เพราะผมตั้งให้หมดแล้ว แต่ถ้าทางคุณอยากจะตั้งค่าเองตั้งได้นะ เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าตั้งตอนไหนครับอตอนนี้เราเปิดแผ่นปกติก่อนนะครับ โปรแกรมอยู่ใน MemG Mem Save พี ทู ของคุณแล้วนะจากภาพที่ขึ้นตอนนี้ยังไม่ได้เข้าโปรแกรมนะครับ เมื่อกี้แค่ติดตั้งเฉยๆนะ ถ้าผมเข้าเกมตอนนี้ก็เข้าปกติเล่นปกตินั่นแหละครับ ไม่ได้ผ่านโปรแกรมอะไรเลยนะครับ โอเค ผมจะเข้าโปรแกรมก่อนนะครับ เลือกมันที่เดิมเหมือนเดิมเลยครับ กดกากบาทเข้าไปเลยครับ แต่ครั้งนี้เมื่อเข้าไปแล้วจะไม่เข้าหน้าแบบเมื่อกี้แล้วนะครับ มันจะไปเข้าหน้าตั้งค่านะครับ ซึ่งไม่ต้องกดอะไรเลยครับ ปล่อยผ่านแล้วมันจะกลับมาหน้าเลือกเล่นเกมอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะผมทำให้ดูผมไม่กดอะไรเลยแล้วผมปล่อยผ่านนะ อ่าอันนี้ครับหน้าตั้งค่าปล่อยผ่านไปเลยครับไม่กดแต่ถ้าคุณอยากตั้งค่าให้กดที่หน้านี้กดกากบาทนะครับ เพื่อนจะเข้าไปหน้าโหมดตั้งค่าซึ่งคุณอยากจะตั้งค่าอะไรเองตั้งเองตั้งได้ครับ แต่ถ้าตั้งผิดเพี้ยนก็ต้อง ลบแล้วลงใหม่นะเพราะคุณจำค่าผมไม่ได้แต่ถ้าจำได้คุณก็ตั้งคืนได้ครับอ่ะเราแค่ปล่อยไว้เฉยๆมันจะกลับมาหน้าเลือกเล่นเกมคราวนี้คุณเลือกเล่นได้เลยครับ ตัวจออาจจะดูเล็กลงละแต่ตัวหนังสือจะเริ่มคมขึ้นนะครับงั้นผมเลือก สิบหกต่อเก้า ให้เหมาะกับจอทีวีผมนะอ่ะผมกดกากบาทเลยนะครับอันนี้ก็คือผมจะเข้าเล่นให้ดูนะ อ่ะ อันนี้ผมแก้ปลดล็อกให้แล้วดังนั้นผมไม่โหลดเกมนะครับผมจะเปิด New Game ให้ดูนะ แต่ถ้าคุณไปเล่นเก็บพวกปลดล็อกเพิ่มก็ไปเลือกที่โหลดนะแต่อันนี้ผมไม่ให้ดูว่าผมไม่ได้ เลือกที่โหลด save นะครับเดี๋ยวเข้าใจว่าผมโหลด save แล้วปลดล็อกตัวละครไม่ใช่นะครับเพราะว่า ผมเลือกที่ New Game นะครับอ๋อเมม สามารถดึงออกได้นะครับตัวโหมด จี เอส เอ็ม เนี่ยเราสามารถดึงเมมออกได้แล้วหรือจะเสียบทิ้งไว้ก็ได้เพื่อไว้ save เกมหรือจะดึงออกก็ได้นะครับแล้วแต่เลยจะทำยังไงก็ได้ครับ เวลามันเข้าเกมแล้วโปรแกรม จี เอส เอ็ม มันหมดหน้าที่นะครับมันจะเปลี่ยนเมมตัวเองเป็นเมม save ดังนั้นคุณสามารถดึงออกแล้วเสียบเมมตัวอื่นมา save แทนก็ได้หรือจะใช้เมมตัวนั้น save เกมต่อก็ได้นะ
かかってこい。助太刀してやろうかの。さてと。
昨日のライバルは今日の友だ。
戦闘開始。
ผมลองแผ่นต่อไปนะ เพราะยังมีอีกสองแผ่นนะครับ จากที่เห็นหน้าเลือกตรงนี้นะครับทำไมมันต้องวุ่นวายแบบนั้น <laughs> เหตุผลง่ายๆก็คือผมแก้ไขเรื่องเงิน ให้ไม่จำกัดอะไรพวกนี้เหมือนกันนะครับสองตัวนี้สองตัวนี้ต่างกันอย่างเดียวคือปลดล็อกท่าต่อสู้สุดอ่าท่าไม่ตาย นะครับ อันนี้ไม่ได้ปลดล็อกส่วนอันนี้ปลดล็อกเนื่องจากพอผมไปปลดล็อกท่าไม่ตายขึ้นมามันทำให้เราเข้า barber แล้วแต่งผมไม่ได้ครับค้าง นะครับดังนั้นมันก็เลยเป็นผลทำให้ผมต้องแยกออก นะครับ แยกออกยังไงก็คืออันนี้จะไม่มีปลดล็อกท่าไม่ตายส่วนอันนี้จะปลดล็อกท่าไม่ตายนะครับดังนั้นให้เล่นเข้าอันนี้ไปก่อนเลยครับเล่นไปทุกๆอย่างเลยครับปกติทุกๆอย่างจนวันหนึ่งคุณอยากจะได้ท่าไม่ตายครบเมื่อไหร่คุณค่อยมาอันนี้นะครับ แล้วคุณค่อยมา save นะครับซึ่งคุณจะต้องแต่ง barber ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพราะถ้าเกิดคุณเข้ามาอันนี้แล้ว save เมื่อไหร่คุณจะเข้า barber ไม่ได้เลยนะครับดังนั้นเราจะต้องแต่ง barber ตามพอใจของเราให้พร้อมก่อนเลยจะทำผมทำอะไรก็ทำให้มันโอเคให้เรียบร้อยเลยต้องคือพูดง่ายไม่คิดจะเปลี่ยนแล้วล่ะ แล้วค่อยจะมาเอาท่าไม่ตายนะครับแค่นั้นเองนะครับมันมันมันมีปัญหาตรงเท่านั้นเองนะอ่าโอเคส่วนอันนี้คือไม่ได้แก้ไขอะไรก็เหมือนทุกแผ่นทั่วทั่วไปที่เขาขายกันนั่นแหละครับนะ งั้นเดี๋ยวผมเข้าอันนี้แล้วกัน มันก็เหมือนกันนะแค่ต่างกันถ้าไม่ตายอ่างั้นผมก็เข้าคลองเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ
E A Games Challenge everything.
เอ่อผมขอปิดเพลงนิดนึงนะครับ ไม่รู้มันจะมีลิขสิทธิ์เพลงไหมนะครับ เดี๋ยวผมลงคลิปให้ดูไม่ได้นะ เดี๋ยว ขอปิดเพลงไปก่อนนะครับ เออเดี๋ยวกดไงอ่ะ เอ่อ โอเค อืม
And clear some
Game. I'ma take your tongue out.
Come on! Let's get it started. Somebody is ready to play tough.
I rock the crowd.
All right, I'm ready to get this going.
โอ้ยขยับบ่อยก็ไม่ได้
Oh no, this is some unsanitized shit. What did we just see there?
Hand ahead.
Might I suggest some aspirin?
Pull the trigger! This is it! That's the way. Nice! Party's getting started now.
โอเคนะครับ เดี๋ยว ขอลองแผ่นสุดท้ายนะ คลิปจะเริ่มยาวแล้วครับ จะ สิบหกสิบเจ็ดนาทีแล้วกันมาอยู่ยี่สิบ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป
Racers, take your mark. Racers on course.
อ๋อ ทุ่มตกทุ่ม ทั้งสามแผ่นไม่มีปัญหานะครับ เปิดเข้าเกมใช้งานเล่นได้นะครับ